อันนี้แน่นมาก สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็สิพาทุกคนมากินเกาเหลาปูม้าแซ่บๆจ้าทุกคนเบิ่งจากสีก็ฮู้เนาะจ้ะแบบนัวคักจ้ะมื้อนี้นุชก็มีทั้งปูม้าสดแล้วก็ปูม้าสะดุ้งเนาะจ้ะเนาะนุชเอาไปสะดุ้งน้ำร้อนนิดนึงจ้ะทุกคน <laughs> จ้าผักนี่ก็สิมีซ้ำนี่นะจ้ะมีขนมจีนนำจ้ะตรงนี้ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกันอย่าเว้าหลาย ขอเอาขนมจีนไปคุยน้ำส้มตำก่อนโอ้ยนัวแห้งจ้ะมื้อนี้ เบิ่งจากสีมาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกัน เจ้มจนมาก สุดยอดแห่งความแซ่บอีกแล้วจ้ะทุกคน โอ้วันนี้มี ปูม้าสดมากแต่วันนี้ เนื้อใสอ่องตอง มาได้แซ่บๆกัน ขออนุญาตจ้ะ อู้ พักเบรกไปเบิ่งตัวเล็กมาจ้ะตัวเล็กมันไห้เพิ่นไห้เนาะจ้ะเนาะอู้ปูม้า เบิ่ง ขามันออกมาแนวเลยจ้ะมื้อนี้ เพิ่นที่ร้านเพิ่นบอกว่าปูมาใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ สด เนื้อหวานมาก ราดลงไป ถ้าปูสดนี่ เนื้อเพิ่นสิหวานหวาน แซ่บที่สุด ดูสิ มาแล้วจ้าทุกคน อันไหนที่กินยากหนูก็จะเอาไว้เล่มที่หลังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปูสะดุ้งเนาะจ้ะเนาะหนูเอาไปสะดุ้งน้ำ ร้อน มาเด้อจ้ะทุกคน เอาไว้เล่มที่หลังจ้ะ สตอ อร่อยมาก ขาปู นุ่ม แน่น ราดลงไป ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อมือเลอะ ป๊าดทุกคน เผ็ดนรกเดือด อุ้ย มื้อนี้แฮปปี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ดึงก้ามปูออกมามันได้แนวนี้นะปกติสิบางเทื่อก็ดึงขาบางเทื่อก็ดึงออกมาได้แบบนี้มันหมายความว่ามันสดเนาะจ้ะเนาะยังสดอยู่ อู้ เกือบแล้วเกือบกระเด็นเข้าตา เกือบบละเธอ ราดลงไปจ้ะทุกคน ราดลงไปเพิ่ม มันแซ่บ สุดยอด ดูสิ เส้นขนมจีนเพิ่นก็ยาวใหญ่มาก อุ๊ปส์ พันเลยจ้ะทุกคน มันปูจ้ะทุกคน เผ็ด ทุกคนจ้ะ เห็นหน้านุ่นปะ แดงเลยอะ จะทำอะไรเผ็ดขนาดนี้ นุ่นเป็นคนที่ว่ามักกินตำบักหุ่งเลยมักเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ด เป็นคนที่มัก กินไปน้ำไห่ไปน้ำหน่ะจ้ะเนาะ อู้ออกมาหน่อยมาหน่อย บ่ออก บ่ออก คือเผ็ดจนมือสั่นนะทุกคน เผ็ดจนมือสั่น ขาปูวันนี้กินขาปูสะใจมาก มาเลยจ้าทุกคน เอาตัวนี้ก็เหี่ยวแท้ โอ้ เอาไว้เล่มนั่นล่ะเอาไว้เล่มที่หลัง อันนี้แน่นมาก ราดลงไป ออกมา บออก แซ่บ โอ้ เผ็ด สุดยอด โอ้ ครับปู มาได้จ้ะทุกคน เนื้อมันหวานมาก แซ่บแฮงจ้ะทุกคน ทุกคนจ้ะ นั่งไห้ น้ำตาไหลน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลนะจ๊ะเนาะโอ้โห สุดยอดแฮงเผ็ดเผ็ดแซ่บ สิมีคนว่าคันว่าเผ็ดนี่สิกินให้หยังนุชก็มักแนวเดียวของนุชเนาะจ้ะนุชเป็นคน ปกติตำบักหุ่งก็สิตำเผ็ดแนวนี้ล่ะจ้ะ เป็นคนมักนั่งกินไปนำไห้ไปนำเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็แซ่บแซ่บสำหรับนุชนั่นล่ะ มาแล้วจ้ะทุกคนอย่างนั้นนุชก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย